สวัสดีครับบาสนะครับมิตซูเควินมอเตอร์อุทัยธานีนะครับวันนี้ครับบาสจะมาแนะนำรถผู้บริหารราคาพิเศษนะครับตัวนี้เลยนะครับ เป็นตัว Pajero Sport นะครับ จี ที Premium นะครับมือหนึ่งก็น่าจะอยู่ประมาณล้านห้ากว่าๆนะครับแต่วันนี้ครับ บาสมีราคาพิเศษมาแนะนำให้นะครับเรามาดูกันก่อนว่าตัว จี ที Premium เนี่ยมีอ่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับเพราะว่าลูกค้าเบื้องต้นทุกคนเนี่ยที่เล่นตัว Pajero เนี่ยน่าจะรู้อ่าออปชันอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวบาสจะมาบอกแค่หลักๆของตัวรุ่นนี้นะครับจุดเด่น อย่างแรกเลยนะครับนะครับก็คือว่าตัวนี้ปกติแล้วเนี่ย กระจังหน้าเนี่ยจะเป็นสีเทาสีบรอนซ์เงินแต่เรามาทำเป็นสีดำอันนี้คือตกแต่งพิเศษนะครับแล้วก็ตัว ตัวนี้ก็จะมีตัว Daylight มาให้นะครับแล้วก็ไฟหน้าก็จะเป็นโปรเจคเตอร์เลนส์นะครับหลอด แอล อี ดี มาให้แล้วนะครับ ไฟตัดหมอกอะไรพวกนี้มีให้เซ็นเซอร์มีให้รอบคันมีให้มีกล้องรอบคันให้นะครับมีตัว Blind Spot ให้นะครับสำหรับตัว จี ที Premium ตัวนี้นะครับส่วนล้อนะครับล้อก็จะเป็นตัว ขอบสิบแปดนะครับ สี two-tone นะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าได้มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างให้นะครับตกแต่งคิ้วโครเมียมให้รอบคันนะครับสำหรับตัว จี ที Premium นะครับ ก็คือเอาง่ายๆนะครับคือเป็นตัว ตัวท็อป ตัวท็อปขับสองนะครับ ส่วนภายในนะครับตัวนี้ก็ เริ่มต้นที่เบาะเลยนะครับตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับให้คู่หน้าเลย เบาะไฟฟ้าให้คู่หน้าเลยนะครับ มีตัว Paddle Shift ให้ นะครับ มีตัว Cruise Control ให้ Cruise Control นะครับของตัว จี ที Premium ตัวนี้นะครับเป็นแบบ Adaptive Cruise Control นะครับตามรถคันหน้าจนถึงจุดจอดนิ่งเลยนะครับเป็นความเร็วแบบแปรผันนะครับสมมติว่าลูกค้าล็อกความเร็วที่หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วเผอิญว่าคันหน้าเนี่ย ความเร็วไม่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเขาจะเบารถให้เองอัตโนมัตินะครับแต่พอทางโล่งแล้วเนี่ย รถคันข้างหน้าหลบแล้วเนี่ยมันก็จะเร่งความเร็วไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเพราะฉะนั้น cruise control ตัวนี้ดีสุดในตลาดแล้วครับตอนนี้นะครับ แล้วก็มีพวงมาลัย multifunction ให้นะครับมีจอ touchscreen สิบนิ้วนะครับจอ touchscreen ตัวนี้นะครับก็ มี map มาให้นะครับแล้วก็รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ให้ด้วยนะครับ แล้วแล้วก็หน้าจอเรือนไมล์นะครับหน้าจอเรือนไมล์ตัวนี้จะเป็นตัว เขาเรียกว่าอะไร ที เอฟ ที แล้วนะครับเป็นจอแสดงผลแทนเข็มไมล์แล้วนะครับตัวนี้ อ่า สวยๆกันไปเลยเบาะนี่ยังยังกลิ่นใหม่อยู่เลยนะครับผมบอกใครลูกค้าใครสนใจนะ ได้ไปนี่คุ้มมากๆนะครับ เดี๋ยวเลขไมล์เดี๋ยวเรามาบอกกันท้ายคลิปนะครับแล้วก็ราคาที่เราจะขายให้ลูกค้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาบอกกันท้ายคลิปเนาะโอเคก็ประมาณนี้ครับเอาง่ายๆใหม่ๆเลยเดี๋ยวให้ซูมดูลองซูมดูครับ กิ๊บกิ๊บ เพราะว่ารุ่นนี้นะครับตัวตัวมือหนึ่งของเขาเนี่ยจะอยู่ประมาณล้านห้ากว่าๆ นะครับแต่เราบอกเลยเราขายกันล้านต้นๆอ่าบอกราคาตรงนี้เลย ขายกันล้านต้นๆนะครับสำหรับรถผู้บริหาร แล้วตัวนี้ก็จะมีจอมาให้นะครับ อ่ามีจอมาให้ด้วยนะครับ ก็เชื่อมต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี นะครับได้หมด แล้วก็หูฟังหูฟังนี่ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ หูฟังก็อยู่ตรงนี้ให้ครบนะครับ เบาะยังมีกลิ่นใหม่อยู่เลยนะครับยังใหม่อยู่เลยแล้วประตูท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับตัวนี้ ตัวนี้ลูกค้าก็จะได้เป็นประตูท้ายไฟฟ้ามาด้วย มีเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ ใหม่ๆไปเลยนะครับ อุปกรณ์ครบนะครับ ส่วนเลขไมล์รถคันนี้นะครับก็จะอยู่ประมาณ เก้าพัน โลเท่านั้นนะครับ เก้าพัน กว่าโลนะครับคือบอกเลยว่าใหม่จัดใหม่จัดเลย นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ Pajero Sport เนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดสี่ นะครับ สองพันสี่ร้อย นะครับแล้วก็แรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะครับส่วนเกียร์นะครับเป็นเกียร์แบบ G Sensor นะครับแปด speed นะครับสำหรับตัว Pajero Sport นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเชิญด้านหน้ารถกันนิดนิดนึงครับ เป็นไงครับสำหรับตัว Pajero Sport ที่เรา นำมาขายให้ลูกค้านะครับตัวนี้จะเป็นตัว รถผู้บริหารนะครับไม่ใช่รถมือหนึ่งนะ เป็นรถผู้บริหารนะครับขายในราคาพิเศษนะครับล้านต้นๆเท่านั้นนะฮะแล้วก็สำหรับใครสนใจนะครับตัวนี้ เริ่มต้นฟรีดาวน์นะครับเริ่มต้นจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะครับส่วนถ้าใครตัดสดเดี๋ยวมีราคาพิเศษให้เดี๋ยวบัสทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับสำหรับใครสนใจตัดสดในราคาพิเศษ ทักมาได้เลยเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับราคาพิเศษแน่นอน นะครับ แล้วก็ การันตีเลยคันนี้ไม่มีชนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเป็นรถผู้บริหารแล้วก็ทางศูนย์ขายเองด้วยนะครับสบายใจหายห่วง warranty ยังเหลือนะครับส่วนตัวรถนะครับตัวรถคันนี้ก็เป็นตัวปี สองพันยี่สิบ นะครับ อ่าตัวตัวรถเป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาที่โชว์รูมได้นะครับมิตซูเควินอุทัยธานีนะครับสำหรับวันนี้ครับบาสขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ